กลับมาซะเช้าเธอบอกว่าเมาไปหน่อย เขาชนบ่อยๆ ก็เลยมึนๆงงง กลับบ้านไม่ไหว เขาเลยอาสาไปส่ง เดินยังไม่ตรง บอกทางก็คงไม่ไหว ก็มันไม่รู้ ว่าเขาจะคิดไม่เซ พูดมาดีๆให้ทำยังไงคนเมา ใครทำอะไร รู้ตัวที่ไหนกันเล่า ตื่นมาตัวเปล่า อะไรยังไงงงง อย่าอ้างว่าเมา โทษเหล้ามันแรงไปหน่อยเมาไปเมามาก็ปล่อยเพลอตัวเพลอใจ อยากถามสักคำเมาแล้วเขาทำยังไง เสื้อผ้าที่เธอใส่ไปเขาถอดให้หรือเธอถอดเอง เอาอย่างนี้ไหม เรามาพูดกันตรงตรง ให้มันหายงงหายมึนกันไปสักนิดเมาได้เมาไปใครชอบเมาคงไม่ผิด ถ้ามันไม่ติด ที่เมาแล้วชอบใจง่าย อย่าอ้างว่าเมา โทษเหล้ามันแรงไปหน่อยเมาไปเมามาก็ปล่อยเพลอตัวเพลอใจ อยากถามสักคำเมาแล้วเขาทำยังไง เสื้อผ้าที่เธอใส่ไปเขาถอดให้หรือเธอถอดเอง เอาอย่างนี้ไหม เรา มาพูดกันตรงตรง ให้มันหายงงหายมึนกันไปสักนิดเมาได้เมาไป ใครชอบเมาคงไม่เพ ถ้ามันไม่ติด ที่เมาแล้วชอบใจง่ายเธอเมาไม่ผิดแต่เธอผิดที่เมาแล้วง่าย
เดี๋ยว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 
ลูกพ่อในที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว มึงเอาลูกกูไปสิกูไม่ไหวกับมันแล้ว
เดี๋ยว อะไรเนี่ยนี่คืออะไร
ก็เมาอยู่ดีๆพ่อมาจากไหนเนี่ยพ่อกลับชายแดนไปแล้วไม่ใช่พ่อ
มันกลับได้ที่ไหนเราด่านปิด
เดี๋ยว ทั้งคู่เลย
เอ้า
ทำไมไม่กลับอีก
มันกลับไม่ได้ก็เขาปิดอยู่
อะไรเนี่ย
แล้วตกลงเป็นหมอหรือเป็นคนเมา
เป็นหมอดูชุดมาเมาอะไรเนี่ยเป็นหมอ
อ๋อหมอไม่เมา
ไม่เมาเป็นหมอ
แล้วพ่อ
อันนี้ยังไม่ตุยอีกเหรอตั้งแต่ EP ที่แล้วเนี่ย
ถามคำเดียวอ่ะโอ้ย เสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยนแขกรับเชิญก็ไม่เปลี่ยนอะไรเนี่ย
ก็หนีด่านมาจะไปเอาเสื้อผ้าไหนเปลี่ยนละ
อ๋อ
อ๋
พ่อ
ใช่ไหมอ๋อ
อ
ใครนะใครนะเราอยู่กับใครนะ
อ่ะ เข้มมณฑล
จ้า
อ๋อ
ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการคอซองคอเพลงวันนี้เปิดมาด้วยนี่เลยเข้มมณฑลซึ่งหนีด่านมาไม่
นะครับ
หนีด่านมา
ยอมกลับ
เดี๋ยวนี่รายการอะไรนะ
กลับไม่ได้
คอซองคอเพลง
ดูได้ที่ไหนรายการนี้
นี่เลยดูทางช่อง MVTV
ใช่
อ๋ออยู่
75 หรือจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะทีวีสติ๊ก
ฮะทีวีสติ๊ก
แค่เสียบ
เดี๋ยวเอามาท่าได้พี่หนึ่งสองสาม
ที
ทีวีสติ๊ก
สติ๊ก
แค่เสียบ
แค่เสียบ
เอ้ย
ก็สนุ
ก็สนุ
อุ้
ก
ก
ย
เงียบไป
ชอบตอนเสียบขอเสียบอีกทีได้ไหมอะ
เอาอีกทีนะอีกทีนะ
อ่ะ
อย่าโดนเสียบ
เอามานี่แกนี่
เอาไม่
มา
คนมา
หนึ่งสองสาม
สองสามทีวีสีติ๊ก
ทีว สติ๊ก
แค่เสียบ
แค่เสียบ
ก็สนุก
ก็สนุก
เอาอายลูกอายหลาน
โอ้ มาขนาดนี้อายไม่ทันแล้วพ่อเอ้ย
เดี๋ยวถามจริง
ไม่ก็เป็นคอซองคอเพลงเป็นรายการเพลงดีๆเพลงเพราะๆเพลงสนุกสนุกมีแขกรับเชิญ
ครับผม ใช่ที่นี่เขาเลือกแขกดีเนาะเขาจะเลือกเฉพาะคนหน้าตาดีๆมาเนาะ
เขาเลือก ไม่เลือกคนไม่เต็มบาทมาทุกคนเลย
เอามือล้วงลงไปจับใครได้เอามาก่อน
อย่าพูดอย่างนี้
ล้วงเหมือนล้วงไข่ในไห
ฮะ
ล้วงเหมือนล้วงมันล้วง
อ๋
อ๋อ
เหมือนล้วง
อ
ตกใจนึกว่าจะมาหงมาไหตรงไหน
ไม่เม
คือเรามีแต่แขกรับเชิญดีๆ
หน้าตาดๆ
รวมีไว้นี่เป็นกุลุตเลยนะ
ใช่ของคนดีๆเราไม่เอามา
ไม่ หยิบตัวไหน
ไม่เราเอาคนมาเราคัดสรรแล้วว่าคุณเข้มมณฑลเนี่ยเขามีผลงานการแสดงไม่ว่าจะเป็นละคร
อุ้ย เออ
แสงสีเสียงละครเวทีเขาคือเขาผ่านหมดแล้วเป็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นศิลปินเป็นนักร้อง
อุ้ย อ่า ยกชงยกฉายได้หมดเลย
ทำได้หมด
มะเร็งความดันเบา
ความหวาน
เบาหวาน
หวานเป็นหมด
ได้หมดเลย
ไม่ใช่หมายถึงความสามารถ
ทุกอย่าง
อ๋อ
พิเศษเห็นเขาแบบนี้แต่ความสามารถที่เขาไม่ธรรมดา
เอาจริงดิโอ้โห
ตีลังกาเราน้องสามตลบได้ด้วย
เข้มมันเดี๋ยว เข้มมณฑลเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ตอบได้
ถามหญิงหญิงรู้
จริงเลย
ถามชายชายรู้
ใช่เลย
ไม่ใช่อับดุล เข้มมณฑลอ๋อ
ก็พ่อถามเขาอย่างนั้น เอาพ่อไปสู่ชายแดนได้ไหมเนี่ย
เออ <laughs> อย่าพลาดเขาก็ถีบมาจากนี้แหละ
เอาเหรอ
แต่พ่อกับลูกหน้าตาไม่ค่อยจะเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันเลย
พ่อนี่เหมือนตกน้ำและอืดมาประมาณ7 วันละ
หมอยังมาว่าพ่อผมนะ
โอ้เหรอ
เนี่ยพ่อผมจะไปวันไปพรุ่งยังไม่รู้เลยจะมาว่าพ่อผมอย่างนี้ได้ยังไงเล่าเขาจะไปเมื่อไหร่
เดี๋ยวก็ไปแล้วลูก
เอาเหรอ
<laughs>
จะไปเร็วๆนี้
โดนตัวไหนมาก่อน
พ่ออย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
เยาวชนดูอยู่เยอะแยะ
ทำไม
อ๋อจะมาบอกว่าโดนตัวหนงตัวไหนแต่อยากรู้เดี๋ยวตามไป
อ่ะกลับมาที่คุณเข้มมณฑลนะคะคุณเข้มมณฑลจิรา
จ้า ครับวงประดิษฐ์ครับผม
อ๋อเข้มมณฑลวงประดิษฐ์
ถึงแม้ว่าหน้าตาผมจะเหมาะคล้ายๆกับพี่มณฑลจิราพี่เจ แต่ว่าเราคนละคนกันนะ
อ๋อคนละคน
หน้าตาคล้ายกันเฉยๆ
เหนื่อย <laughs> อ่ะคุณเข้มมณฑลเพลงที่เมื่อสักครู่นี้คือชื่อเพลงว่า
จ้า เมาแล้วง่าย
เมาแล้วง่าย
เมาแล้ว
ใช
อันนี้คือ่แต่งเองหรือเปล่า
ง่าย
เพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์ที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ค่ายทำให้ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะให้คนอื่นร้องหรอก
อืม อืม
เราก็ไปวางยาคนที่จะร้องไงว่าเราจะร้องเอง
เออ
ตุยยกค่ายเลย
อ่า ก็คือเอาอะไรให้เขาใส่กินในน้ำไม่ใช่ไม่ใช่
รอเล่นรอเล่นจริงๆคือเพลงนี้เขาก็หาเจ้าของว่าเอ๊ะจะเหมาะกับใครแหละ
จะบอกกับใคร
เหมาะกับใครดีเพราะว่าหน้าตาเราก็แบบว่าเรียบร้อยเหมือนกันเนาะ
อืม ตรงไหน
<laughs> มันก็น่าจะบอกcharacter เราก็น่าจะพอได้ใกล้เคียงกับ character ที่เขาวางไว้ที่สุด
อืม
เราก็เลยไม่ให้ใครร้องร้องเอง
ร้องเองเลย
ร้องเองเลย
เออร้องเองเลยแต่ว่าเนื้อหาความหมายเนี่ยเหมือนจะแรงนะแต่ก็แรงแรงแต่มีความ
เจ็บ
น่ารักอ่ะ
ผมบอกว่ามันเจ็บเลย
ก็
สำหรับผู้ชายที่ฟังเพลงนี้เจ็บมากจริง
เออ เออแล้วเป็นเพลงที่เข้าหูอะแบบฟังแล้วมันติดหูอะ
เสื้อผ้าที่เธอใส่ไป
ใช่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 
เขาถอดให้หรือเธอถอดเอง
โอ้โห
บ้าเหรอไม่มีใครถอดให้ทั้งนั้น
อะไรนะคำนั้นขออีกทีชัดๆ
ทำไมอ่ะ เสื้อผ้าที่เธอใส่ไปเขาถอดให้หรือเธอถอดเอง
โอ้โห
เออ
เอา
เมาแล้วง่ายเป็นแบบคล้ายๆว่าผู้หญิง
ผู้หญิงที่เจ้าชู้ว่างี้เถอะ
เออ เจ้าชู้ พอเมาปุ๊บก็นิดนึ
พอมาปุ๊บเสร็จปุ๊บบ้านช่องกลับไม่ถูกเลยเดี๋ยว
ง มากลับไม่ถูกเราหมดใจกินหมดแก้วมีความสุข อาชนแก้วหมดแก้วได้หมด
นี่แหละอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเนี่ยพ่ออย่างนี้เลยพ่อเนี่ย
ใช่เลยนะ
อย่างนี้เลยเนี่ยบ้านช่องก็ไม่กลับ
นี่
ไปฟัง
ชนแก้วชนเป๊กชนเป๊กชนเป๊ก
ไป ไปฟังเพลงกันดีกว่าเหมือนโดนดุไงไม่รู้ไปฟังเพลงกัน
เลยบ้านช่องไม่ยอมกลับเลย
หมื่นคำเว้า ร้อยเรื่องราวของเจ้าเข้าหูหนึ่งคำถามจากหมู่ว่ามึงเป็นหยังจังบ่ลืมเขา ก็ดีใจที่เจ้าเป็นฟังเป็นฝากับคนใหม่ส่วนอายสิเป็นสิตายสิยอมเจ็บอยู่หม่องเก่าก็ตั้งใจจำคำว่าเฮาคือเก่าเด้อ แม่นหน้าที่ของคำว่าแฟนต้องจบลงอายกะสิยอมสิอดทนเสนอหน้าบ่ไปใส ขอโทษหลายๆโอ้ย อายกะยังอยู่หม่องเก่ายังคอยท่าเจ้ากลับมาเด้อยิ่งเมายิ่งคิดโทษเธอ เฮ็ดใจบ่ได้ อายกะยังอยู่หม่องเก่า อ้อมกอดของเฮาบ่เคยไป ไส เจ้าสิเป็นคนสุดท้ายในหัวใจของอาย เด้อเฝ้ากลับมา เด้อ กลับมาเด้อ
บ่ได้คิดสิลืมแต่อ้ายตั้งใจจำแม้เจ้าสิเหยียบสิย่ำอ้ายก็บ่ไปไส ย้อนยังฮักเจ้าหลายเจ็บหลายอ้ายก็ยอม
แม่นหน้าที่ของคำว่าแฟนต้องจบลง อ้ายกะสิยอมสิอดทนเสนอหน้าบ่ไปไส ขอโทษหลายๆโอ้ย อ้ายก็ยังอยู่หมองเก่ายังคอยท่าเจ้ากลับมาเด้อยิ่งเมายิ่งคิดโทษเธอ เฮ็ดใจบ่ได้ อ้ายก็ยังอยู่หมองเก่า อ้อมกอดของเฮาบ่เคยไป ไส เจ้าสิเป็นคนสุดท้ายในหัวใจของอ้าย เด้อเฝ้ากลับมา เด้อ กลับมา เด้อ